สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำกระเพาะปลาน้ำแดงทานกันค่ะ อร่อยมากๆ เราจะเริ่มจากการทำความสะอาด กระเพาะปลานะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่ขิงลงไป ปล่อยให้เดือดสัก5นาที จากนั้นก็นำกระเพาะปลาที่เราซื้อมาจากตลาด ใส่ลงไปแล้วก็กด กดจนกว่า มันจะโดนน้ำร้อนจนทั่วแล้วมันนิ่ม จากนั้นเรานำไปล้าง เราจะล้างผ่านน้ำผ่านแบบนี้นะคะ ล้างแล้วก็บีบเบาๆให้น้ำมันมันออกค่ะ ทำไปจนเสร็จนะคะ จากนั้นก็นำไปหั่นให้เป็นชิ้นแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะลวกเลือดนะคะ พอเลือดเริ่มเปลี่ยนสีเราก็ นำไปล้างได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการ ทอดเห็ดหอมให้เหลืองนะคะ พอเหลืองแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะไปต้มน้ำซุปนะคะ ตั้งน้ำใส่เกลือลงไป ใส่โครงไก่ลงไป ตามด้วยอกไก่ค่ะ อกไก่เราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ พอต้มไปได้ 20 นาที อกไก่ของเราสุกแล้วก็ตักขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นก็ต้มน้ำซุปต่ออีกประมาณ 20 นาทีนะคะ พอครบเวลาเราก็ตักโครงไก่ขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะ ใส่เห็ดหอมที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้ลงไป ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวสูตรแอดมินขึ้นไว้ให้ตรงหัวข้อเรื่อง ตามด้วย ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงปรุงรส ตามด้วยต้นหอมกับรากผักชี ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ กระเพาะปลาที่เราล้างไว้แล้วก็กดลงไปค่ะ กดให้มันลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆ จนมัน ดูดซับน้ำซุปของเราเข้าไปเยอะๆ มันก็จะนุ่ม ประมาณ 5 นาทีค่ะ เราค่อยใส่เลือดลงไปนะคะ พอใส่เลือดลงไปเราก็จะใส่น้ำมันงา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เหล้าจีนค่ะ จากนั้นก็นำแป้งที่เราละลายน้ำไว้คน จากนั้นก็ใส่ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนมันมีความเหนียวข้นขึ้นมาค่ะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งสุก จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่ชาม โรยด้วยไก่ แล้วก็ผักชี ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงตามนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ มีจิ๊กโฉ่ด้วย